สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Joy of Life กันอีกแล้วนะครับ เอาละครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวอาชีพมีดคู่กันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าอาชีพนี้เท่แบบนักฆ่าหรือว่า assassin นั่นเองนะครับ ผมจะทำการแปลและรีวิว skill ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยไปหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Joy of Life ก่อนวันเปิดจริง ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า สอง ล้านบาท ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านพี่จอนนะครับ มีจัดโปรโมชั่นราคาถูก จัดได้ทุกแพ็ค ถูกกว่าเติมเองแน่นอน หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ สาม ช่องทางที่เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ สำหรับ skill ที่ผมจะรีวิวนะครับ มีทั้งหมด เก้า skill นะครับ ขาด สอง skill อีกเช่นเคยนะ ในส่วน skill ที่ขาดนะครับ ผมก็จะทำการแปลให้ด้วยเช่นเคยครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าโหมดฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดย skill นะครับ ผมจะไล่จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นในที่ skill หนึ่งนะครับ พุ่งโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็ว และติด stack เงา ถ้าผมเข้าใจถูกนะครับ หากเราสะสม stack เงาเต็มเนี่ย จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown skill ที่ สิบสาม วินาทีนะครับ อ่ะ skill นี้ค่อนข้างจะมีระยะไกลนะครับ นี่พุ่งโจมตีแบบนี้นะครับ แล้วก็ติด stack นะครับ ทางด้านซ้ายบนแบบนี้นะ skill สอง กระโดดเข้าหาศัตรู สร้างความเสียหาย และตรึงศัตรู สอง วินาที และ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาที skill นี้ได้ หนึ่ง stack เงา cooldown skill อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ อ่า skill นี้ก็ค่อนข้างจะไกลเหมือนกันนะครับ นี่เป็นการกระโดดเข้าหาศัตรูแบบนี้นะครับ skill ที่สาม โจมตีศัตรูต่อเนื่อง สี่ ครั้ง ทำให้ศัตรูติด debuff ลดพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาที หากใช้ skill นี้ด้านหลังศัตรูนะครับ จะผนึก หนึ่ง วินาที และ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง วินาที skill นี้นะครับ ได้ หนึ่ง stack เงา อ่ะ skill นี้ค่อนข้างจะใกล้นิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ stack นะครับ เหมือนเดิมนะ skill ที่สี่ หายตัว ห้า วินาที เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายพิษกับศัตรูระยะใกล้ สะสม หนึ่ง stack สูงสุด ห้า stack ขณะซ่อนตัวนะครับ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown skill ที่ สิบสอง วินาที อ่ะ skill นี้จะเป็นการหายตัวนะครับ อ่ะ ชัดเจนเลย ก็เป็น skill ที่ออกไปทางสาย assassin แน่นอนนะครับ หลายๆเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ assassin จะมีการหายตัวนั่นเอง skill ที่ห้า โจมตีศัตรูด้านหน้า skill นี้กดใช้ได้ สอง ครั้งนะครับ ทำให้ศัตรูติดสถานะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง วินาที หากโจมตีอีกครั้งนะครับ จะทำให้ศัตรูติดสถานะลอย สามจุดสอง วินาที cooldown skill อยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับ อ่า skill นี้ระยะใกล้นะครับ อ่ากดหนึ่งครั้ง กดครั้งที่สองครับ นี่ทำให้ศัตรูติดสถานะลอยนะครับ ค่อนข้างนานนะ ต่อไปนะครับ มาดู skill สายที่สองกันบ้างนะครับ skill หก ขว้างระเบิดพิษนาน สี่ วินาที ทำให้ติด stack พิษ หนึ่ง stack และสะสมได้สูงสุด ห้า stack ใน skill นี้นะครับ นาน สิบ วินาที เหมาะกับการเล่นสายหายตัวนั่นเองนะครับ อ่าผมจะปาพิษให้ดูค่อนข้างไกลนะ skill นี้ นี่เห็นไหมครับ มันจะมี stack ที่เป็นเม็ดๆเนี่ยขึ้นอยู่นะครับ ตรงใต้หลอดเลือดนะ เห็นไหม อันนี้คือ ห้า stack นะครับ แต่ว่า skill หายตัวเนี้ยมันจะได้แค่ หนึ่ง stack นะครับ เอาไว้เล่น combo กับสายพิษนั่นเองนะ skill ที่เจ็ดนะครับ blink หาศัตรูและโจมตีทันที หากมี stack พิษเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรง skill นี้นะครับผมแปลยังไม่หมดนะ พอไม่แน่ใจว่ากี่ stack ให้ผลเท่าไหร่นะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ สิบ วินาที อ่ะ skill นี้ก็ค่อนข้างจะระยะไกลนะครับ นี่ blink หาศัตรูแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมี stack พิษเนี่ยท่านี้มันก็จะแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ skill ที่แปด พุ่งโจมตีศัตรูและสะสม stack พิษ หนึ่งขั้น cooldown skill แปด วินาที อ่ะ skill นี้ไกลเป็นระยะใกล้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ stack พิษหนึ่งนะครับ skill ที่เก้านะครับ โจมตีศัตรูแบบต่อเนื่อง การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยทำให้เกิดน็อกดาวน์นะครับ cooldown skill ที่ ยี่สิบ นาที อ่ะ skill นี้ก็ใกล้เหมือนกันนะครับ อ่าท่านี้ค่อนข้างเท่เลยนะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะน็อกดาวน์หรือว่าล้มนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ skill ulti นะ โจมตีศัตรูรอบๆนะครับ ระหว่างใช้ skill นี้นะครับ ก็จะเป็นอมตะเหมือนเคยนะครับ และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับ monster ด้วยนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ulti นะ blink ไป blink มานะครับ ค่อนข้างเท่เลย เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการแปลนะครับ skill ที่ผมยังไม่มีนะครับ skill แรกนะครับ โจมตีศัตรูด้านหน้าด้วยดาวกระจายนะครับ แล้วก็ทำการถอยหลังทำให้เป้าหมายนะครับ ติดสถานะ slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที cooldown skill ที่ สิบ วินาทีนะครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับ โจมตีศัตรูนะครับทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun สี่ วินาที และทำให้ติดสถานะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วินาที cooldown skill ที่ ยี่สิบสอง วินาทีนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill โดยรวมนะครับ ทั้งสองสายให้ดูเลยละกันนะครับ สรุปนะครับจากที่ได้ลองเล่นมีดคู่สายอาชีพนี้นะครับค่อนข้างเน้นไปทาง DPS หรือว่า damage นะครับเพราะว่ามี debuff ลดป้องกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังสะสม damage จากพิษให้แรงขึ้นแบบต่อเนื่องได้อีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับและฝากกดติดตาม TikTok กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า